สวัสดีครับวันนี้กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมี Toyota Vios นะครับ โมเดลปี 2011 นะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ Manual นะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถ Toyota Vios ปี 11 นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็ เป็นตัวกันชนหน้าแบบกระจังหน้าเป็นแบบ Minor Change นะครับ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมเป็น Gen 2 นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 เส้นแบบนี้นะ เป็นสีเทาสลับโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับคันนี้นะครับ 5025 นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะมีชุดแต่งนะสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ต่อจากตัวกันชนหน้านะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งมาไว้นะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้านในนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ บานหน้า 40 บานข้าง 60 นะครับผม กันชนหน้านะครับ แนบสนิทนะครับ ไม่มีแตกหักกิ๊บล็อกไม่มีหลุดนะครับ ตัวแม็กคันนี้เป็นแม็กอลลอยเดิมนะครับ ขอบ 14 นะครับ พร้อมยางแม็กซิสนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวฝังมานะครับ ที่แก้มข้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้านะ หูช้างเป็นสีดำคันนี้ติดกันสาดมาแล้วนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงประตูจะมีที่คาดแถบประตูนะครับ เป็นสีขาวสลับโครเมียมนะครับ ด้านข้างจะมีสเกิร์ตเป็นสีขาวมาให้นะครับ แบบนี้เลยชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ รถใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นดรัมเบรกนะครับ เป็นแม็กอลลอยเหมือนกันนะครับ พร้อมยางแม็กซิสนะครับ ยางปี 2019 นะครับ คันนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับ เป็น Toyota Vios ที่หายากนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ Manual นะ นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ 100% นะครับ สีขาวมุกนะครับผม สีขาวธรรมดานะครับ ขออภัยนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ LED นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟถอยนะครับ พร้อมสปอยเลอร์นะครับ ชุดแต่งครบมากคันนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์ด้วยนะครับ เป็นสีขาวแท้เดิมนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ โลโก้ตัว E นะครับ โลโก้ Toyota นะครับ โลโก้ Vios นะ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ หล่อมากๆนะครับ ตรงกันชนด้านล่างเนี่ย ชุดสเกิร์ตจะแนบ ซิลิโคนติดมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ากันมันกัดสีตัวถังนะครับ เพราะปกติเวลาใส่สเกิร์ตถ้าไม่รองยางแบบนี้นะครับ จะกัดสีเข้าตัวถังเลยนะครับ แต่คันนี้เจ้าของเดิมทำมาดีมากนะครับ รอบคันเลยนะ ดูนะครับ ด้านล่างนี้นะ หมดเลยนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เป็นโมเดลปี 2011 นะครับ ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ เป็นแผงประตูสีดำนะครับ มีตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับ และเซ็นทรัลล็อกนะ นี่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่ารถสวยมากจริงๆคันนี้นะครับ ตัวคอนโซลนะ เป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัยหนัง3ก้านเลยนะ สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็นที่ปรับเลนพับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ สะดวกสบายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ เบาะผ้านะครับ เป็นเกียร์ Manual นะครับผมเป็นเครื่อง Toyota นะครับ นี่นะครับคลัตช์เบรกเกียร์ใช้ได้หมด 100% นะครับ คันนี้นะเจ้าของเดิมติดพรมมาด้วยนะครับ เป็นพรมกระดุมนะครับเหมือนพรมข้าวหลามตัดนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะ เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับ สวยมากคันนี้นะ วิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ สวยจริงๆนะครับ ตัวแอร์เป็นระบบ Manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ค่อนข้างมืดนิดนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับ ระบบไฟหัวเก๋งใช้ได้ 100% ทุกดวงนะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นระบบอนาล็อกนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวเกียร์เป็นระบบ Manual แบบนี้นะครับ 5 speed นะ ตัวพรมนะครับ เป็นพรมกระดุมรอบคันนะ ที่ผมแจ้งไปนะครับ สวยงามมากๆคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารนะครับ นี่นะครับภายในห้องโดยสารนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงพรมดูตรงพรมนะครับ ตรงพรมใหม่มากนะ เป็นพรมกระดุมแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับสำหรับ Toyota Vios Gen 2 Gen นี้นะ ดูนะครับ ห้องโดยสารกว้างมากนะครับ เป็นเบาะผ้าแบบว่ามีช่องระบายอากาศนะครับ นี่เลยนะครับ คุ้มนะครับคันนี้นะครับ ราคาเพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ พรมกระดุมเข้ารูปรอบคันนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองดูครับคันนี้นะครับ เป็นอีกคันหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าประหยัดนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้ก็คือตรงฝากระโปรงจะไม่มีที่ฉีดน้ำฝนมาให้นะ เพราะว่าที่ฉีดน้ำฝนจะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับ ก็ทำให้ดูเรียบหรูไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ